สวัสดีครับพบกับผม Necross Melphist นะฮะ แล้ววันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Lego Batman สาม Beyond Gotham นะฮะซึ่งเป็นเกมล่าสุดจากทาง Lego ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเหล่าบรรดาฮีโร่ก็จะได้ต่อสู้กับเหล่าร้ายในระดับจักรวาลเลยทีเดียวนะฮะ เรียกว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดที่มีความตื่นเต้นอย่างมากและเหล่า Justice League เนี่ยจะรับมือกับเหล่าร้ายที่มีแผนการยิ่งใหญ่ได้ยังไงนะครับ ต้องชมเลย โดยตัวเกมนี้เนี่ยได้วางจำหน่ายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตัวมาในเมืองก็อตแทมฮะ มีหัวขโมยสามคนนะครับหม่ำเท่งโหนง เพิ่งไปปล้นธนาคารมาแง่ๆเฮ้ยมีอะไรอ่ะ เอาละพระเอกของเรามาแล้วแบตเตอร์แรงครับ เฮ้ยนั่นมันอยู่นั่นโอ้โหยิงครับยิงร้อยแต่แบทแมนเราเร็วกว่า เอาไงดีพี่หม่ำไอ้เท่งมันเสร็จไปแล้ว เฮ้ยยิงมันโหนงยิงมัน ยิงมันโอ้โหรัวยิงใหญ่เลยเอาละฮะเสร็จไปแล้วครับเหลือหม่ำคนเดียว หรือจะมาต่อยกันตัวตัวกับแบทแมนเหรอฮะ ไม่มีทางชนะอยู่แล้วนะเอาทั้งสามคนโดนรวบนะครับ เป็นการปรากฏตัวที่เท่มากครับพระเอกของเราแบทแมน สาม Beyond Gotham เอาละตัดเข้าสู่ฉากอวกาศอันไกลโพ้น โผล่หัวมาเดี๋ยวนี้ใครบังอาจเรียกเจ้าแห่ง Yellow Lantern เซนิโตรครับ ฉันรู้ว่าแหวนคุณคือความหวาดกลัวแต่ว่าความรักน่ะชนะทุกสิ่งนะ ความรักน่ะหยุดสัตว์ร้ายแห่งความกลัวไม่ได้หรอก โอ้เป็นตะขาบนะฮะคุณยาวรนาถหรือเปล่า เอาละโดนล้อมกรอบแล้วฉันชอบทำให้คุณผิดหวังจังเซเนสโตร โอ้โห รู้สึกถึงความฉุนขาดของข้าซะ ตัวอะไรครับเนี่ย
You're always so angry, Atrocitus.
นายก็โมโหตลอดเวลาแหละอะโตรซิตัส เซนวอลเกอร์ช่วยที เราโดนลุมแล้ว มีพวกมาช่วยแล้วฮะเออพลังแหวนของฉันคือพลังแห่งความหวังแต่มันสามารถช่วยจริงๆได้แค่กรีนแลนเทิร์นเท่านั้นแหละ
Love Hal.
โอ้ฉันรักฮาวเขาจะมาไหม ครับแล้วสู้กันใหญ่แล้วนะฮะผีทรงผีเสื้อสารพัดสัตว์วิ่งกันว่อนเลยควายธนงธนูนะฮะ มาอีกตัวแล้ว
We now have you outmatched.
ตอนนี้พวกเราได้เปรียบแล้ว บอกมาซะแกนำพวกเรามาที่นี่ทำไม
Tell us why you brought us here.
นั่นเด็ทำไมข้ามาอยู่ตรงนี้อ่าเสกมือมาครับเป็นกรงเล็บ มาอีกตัวแล้ว
Indigo One, get this thing off me!
เอานี่ไปกินซะ
Understand and sympathize,
ฉันเข้าใจและรู้สึกเห็นใจนะลาฟลีส
but we did not bring you out here.
แต่พวกเราไม่ได้ เป็นคนนำพวกนายมา ที่นี่จริงๆ
Wait a minute. If none of us are responsible for bringing us out here,
เดี๋ยวก่อนนะถ้าไม่มีใคร ยอมรับ ว่าเป็นคนนำเรามาที่นี่
then who is?
แล้วมันเป็นฝีมือใครล่ะ นั่นฝีมือฉันเองแหละโอ้โหเสียงใครครับ โอ้โห เกิดสงครามขึ้นในอวกาศนะฮะ ระหว่างเหล่า Lantern นะครับ ซึ่งแหวนของแต่ละสีเนี่ยจะมีพลังแตกต่างกันไปนะ ผมไว้โอกาสหน้ามีเวลาจะอธิบายให้ฟังนะฮะ มาที่ฉากเมืองก็อตแทมนะฮะ ในท่อระบายน้ำอันลึกลับของเมืองนี้ ฝูงค้างคาวบินมาแล้วฮะ แบทแมน และคู่หูเขาครับ Robin นะมา ด้วยกัน
You sure Killer Croc went this way, Batman?
คุณแน่ใจนะว่า Killer Croc มุ่งหน้ามาทางนี้นะแบท
He broke into the city records office just back that way.
แมน มันบุกไปยังสำนักงานผังเมืองแล้วกลับ มาจากทางนั้น
And then he had lunch right here.
และได้กินมื้อกลางวันตรงนี้ เห็นไก่ด้วยฮะ เหนียวไก่เหนียวไก่เหยียดแม่เหยียดแม่นี่ฮะ รักเหนียวไก่
Are you sure it's a good idea to follow Killer Croc into the
คุณแน่ใจหรือ ว่าการไล่ตาม Killer Croc ในท่อระบายน้ำจะเป็นความคิดที่ ดี
Got to find out what he's up to.
เราต้องหาให้เจอว่ามันไป ถึงไหนแล้ว
Let's go.
ไปเถอะ เดิมๆฮะ จาก gameplay ของเลโก้
Hey, Batman, it's me,
เฮ้แบทแมน ผมเองแบท
Bat-Mite,
ไมค์
your number one fan in the whole universe.
ผมเป็น แฟนพันธุ์แท้เบอร์หนึ่งในจักรวาลของคุณ
I've decided to tag along and help you out.
ผมตัดสินใจ ว่าจะร่วมมือและ คอยช่วยเหลือคุณ
Oh, this is gonna be so
นี่มันเยี่ยมเลย แบทไมค์ครับ โอเค พังเลย พังข้าวพังของฮะ เหมือนเดิม ฮึบ พังหมดหรือยังนะตรงนี้นะ ลองต่อยเช็คดูก่อน เหมือนจะไม่มีแล้วนะ เก็บเหรียญก่อนนะฮะ เพื่อความร่ำรวย อ่า ตามมาครับ เหมือนเราเจอทางไปแล้วนะฮะ นี่ ใช้สลิงดึงตัวเองขึ้นไปเลย นี่ พี่จะโชว์เท่ให้ดู อ้าว ล่วงซะอย่างนั้น เอาใหม่ สงสัยต้องร่อนนะฮะ นี่ ฟืบ โอเค สวยหรูโยกสวิตช์ จะมีอะไรโผล่มา อ๋อ เป็นการเปิดประตูระบายน้ำฮะ เราจะเห็นกล่องอยู่ที่ด้านล่าง นี่นะ นี่นะ พังซะเลย เหมือนคนเก็บกดนะครับ เจออะไรก็พังไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเกมมันเป็นแบบนี้จริงๆ เหมือนเราต้องประกอบอะไรตรงนี้นะฮะ ดูซิว่าเราจะประกอบได้อะไร เหมือนจะเป็นเหรียญอะไรสักอย่างครับ เขาบอกให้สลับเอา Robin ไปเก็บชุดนะครับ
Nice! Time to clean this place up a little.
เยี่ยม ถึงเวลาทำที่นี่ให้สะอาดขึ้นอีกหน่อยแล้ว ได้ชุดใหม่แล้วฮะ
Yes?
บอกว่าชุดฮัสซาสามารถเก็บเบกสีแดงเหลืองและเขียวได้ พอเก็บได้แล้วก็เอามาปล่อยลงเครื่องนี้ด้วยปุ่ม Y นะฮะ กดปุ่ม Y ค้างไว้ อุ๊ย ขอโทษครับ พอดีกดค้างไว้แล้วเวลาปล่อยมันกลายเป็นยิงแบทแมนเฉยเลยนะ เอาใหม่ดูดใหม่ จวบจับจวบจับนะฮะ มานี่ มานี่ อ่า อันนี้รู้สึกยังไม่พังนะ นี่แน่ ดื้อเหรอ ดูดแล้วไม่มา โอเคฮะ ด้านบนอีกนิดนึง มานี่ มาหาพ่อสิลูก อย่างที่แบทไมค์ว่าครับ จับยัดซะ อ๋อ มันจะมีตัวเลขที่ด้านหลังนะฮะ เวลาดูดได้กี่ชิ้นเนี่ย ก็จะแสดงตัวเลขเป็นแบบเรียลไทม์เลย อุ๊ย อะไรครับเนี่ย ปืนใหญ่หรือเปล่า เฮ้ย อ่า ดึงให้มันตั้งขึ้นนะครับ โอเคล่ะ กำแพงเหรอ โอ้โห พังหมดครับ ทางเปิดได้ เอ่อ ทางได้เปิดออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย มาครับ พี่แบท อ๋อ ชุดใหม่ครับ เซนเซอร์สูตร อ่า เขาบอกว่าชุด ชุดนี้นะฮะ สามารถเผยเห็นของที่ซ่อนอยู่ได้นะครับ ให้กด Y เพื่อใช้งาน โอเค โผล่มาแล้ว คล้ายๆ Spider Sense ใน Lego Marvel เหมือนกันนะฮะเนี่ย เป็นพลังลักษณะเดียวกัน แต่ว่า Batman เนี่ยจะเน้นหนักในการใช้ของนะ อุปกรณ์ไฮเทค คล้ายๆ Iron Man นะฮะ ส่องดูที่ฮะ มีอะไร อ๋อ ต้อง ต้องขยับพวกนี้ครับ ด้วยการกดปุ่ม X นะฮะ อ่า ต้องลำเลียงน้ำจากท่อเนี่ยให้ไปถึงปลายทาง เอ้า กด กดเกินไปนิดนึงนะครับผม โอเค ได้ละ เรียบร้อยไหม โอ้โห สายน้ำไหลทะลัก นะฮะ
You sound surprised.
เอ่อ Robin เขาดูเหมือนเขาจะแปลกใจนะครับผม แหม ทำเป็นเรื่องแปลกไปได้นะฮะ เรื่องง่ายๆแค่นี้นะ Batman เราทำได้อยู่แล้ว นี่นะ อืม พังนะฮะ ที่พังของนี่ไม่ใช่แบบซาดิสอะไรนะครับ เก็บเงินครับ นี่นะ ว่าแต่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่มีศัตรูมาให้พี่บู๊เลยนะ พี่อยากบู๊แล้ว นี่ไง พังข้าวพังของไปก่อนฮะ ระบายความเก็บกดในใจ เดี๋ยวศัตรูโผล่มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจัดหนักเลย นี่ ผมว่าไอ้ท่ากระโดดต่อยเนี่ยมันเป็นท่า โจมตีที่
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
รุนแรงนะฮะ บอกว่าชุดของเธอสามารถ
Fine.
กันของเหลวพวกนี้ได้นะ
You're paying for my dry cleaning.
Robin อย่าห่วงแต่ค่าซักแห้งชุดคุณจ่ายนะ ไปเถอะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ มาแล้ว เป็นแบทแมนนี่ต้องเสียงเข้มๆนะฮะ ต่างจากเสียงของผมอย่างสิ้นเชิงเลย
Hey, this place is still damaged from the last time we
ที่นี่เคยได้รับความเสียหายเมื่อคราวที่แล้วตอนเราสู้กับ โจ๊กเกอร์นี่
There was a lot of senseless destruction that day.
มีอีกเพียบ ที่ถูกทำลายอย่างเสียสติในวันนั้น เขาคงพูดถึงเหตุการณ์ใน Lego Batman สอง นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะ เราจะได้กลับมา cast กันให้ดูหรือเปล่านะครับ จริงๆอยากทำนะ อุ้ย ประตูเกือบหล่นมาทับนะ อื้อหือ เหมือนจะต้องหาชิ้นส่วนประกอบแถวๆนี้แหละครับ ได้ละ ค้างคาวนี่บินว่อนเลย มาตอมอะไรกันครับ บินกันเหมือนแมงวันตอมขี้เลย บันไดร่วงลงมาแล้ว รอตรงนี้นะเจ้าค้างคาว เดี๋ยวฉันหากล้วยมาให้ฮะ เพราะค้างคาวกินกล้วย นี่นะ ของอะไรครับวางแล้ว อุ๊ย โอ้โห ต้องเปลี่ยนชุดนะ มีสารเคมีซ่อนอยู่ด้วยก็ไม่บอก ตามข้าพเจ้ามา นี่นะ นี่นะ โอ้โห เยอะจริงๆนะฮะ ตรงนี้ ต่อยตรงนี้พังหมดนี่รวยเลย ตรงนี้เหมือนจะเป็นสวิตช์อะไรสักอย่างครับ ย่ำซะ อีกอันหนึ่ง อ๋อ โอเคครับ พี่แบทรีบมาเร็ว ไฟหายไปแล้ว ฉันมาแล้ว อุ๊ย โอ้โห ลองต่อยเหล็กดูนะฮะ แต่จริงๆเสียงเพราะมากนะฮะ ถ้าก่อนๆนี้ไม่มีนะ เวลาต่อย Go Object เนี่ย ตามข้าพเจ้ามา นี่ร่อนนะฮะ เจอแล้ว หวัดดีเพื่อนฉันมาแล้ว เจอแล้วฮะ อ่า จุดเชื่อมต่อสลิงนะฮะ ดึง ดึงเพื่อให้รถไฟร่วงลงมา โอ้โห
Well, I
อืม ดีผม
guess a little more destruction won't hurt.
คิดว่าพังไปอีกนิดหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง
Let's just get going.
รีบๆเถอะน่า <laughs> ผมขำ Robin นะ Robin มันชอบจิกกัดแบทแมนอยู่เรื่อยเลย ทำอะไรนิดหน่อยก็แซวนะฮะ โอ้โห กวนจริงๆเป็นคู่หูที่แบบว่า แบทแมนก็ค่อนข้างซีเรียสนะครับ ส่วน Robin ก็ผ่อนคลายเหลือเกิน ฮึบ อ่า ล่อนมาได้อย่างสง่างามนะฮะ เดี๋ยวเราประกอบ ไอ้ตรงนี้ โอเค เป็นอะไรครับ อ๋อ เป็นเชือกให้ Robin ไต่ Robin ไต่มา อ้าว Robin มาตรงนี้แล้ว โถ่เอ้ย โดดลงมาในน้ำแล้วว่ายน้ำขึ้นมาตรงนั้นก็ได้นะ เกมมันทำมาทำไมครับ อย่างเฟล โยกสวิตช์ก่อน เอาละฝาท่อเปิดออกมาแล้ว
Careful, Robin.
ระวังนะ Robin
Those hatches look a little slippery.
ฝาท่อนั่นดูเหมือนจะลื่นนิดหน่อย นั่นไงล่ะ พูดปุ๊บนะร่วงลงไปเองเลย โถ่เอ้ย บรูซ ผมละเซ็งตัวเองจริง นี่อ่ะ เอาต้องโดดอย่างระมัดระวังนะ ค่อยๆ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะ เพิ่งจะเตือน Robin ไปเมื่อกี้ตัวเองร่วงเอง <laughs> เออ เออ มันหนักจังเลย โอ้ มี มีค้างคาวบินเข้ากล้องด้วยนะ แหม เป็น สามดี เลย กล่องอะไรครับเนี่ย แวบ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  อย่างนี้มันเชื้อเชิญให้มาพังนี่ อืม พังเข้า เอาเงินนะฮะ มีป้ายระวังพื้นลื่นด้วยนะ ไอ้นะ เดี๋ยวขอพังของก่อนนะครับ จะเอาเงินไปซื้อข้าวกิน จริงๆผมอยากให้มันมีศัตรูโผล่มาจังนะฮะ อย่างนี้มันค่อนข้างแบบเนิบไปหน่อยนะ ตัวเกม ผ่านมานานแล้วนะฮะ สักพักนึงแล้วยังไม่ได้บู๊เลย ได้แต่ต่อยทะเลาะกับพวก อ็อบเจกต์ ต่างๆใน ในเกมนะ อ่ะ จะกดต่อดันหายตัวซะงั้น อ่า ได้เวลาเปิดฝาท่อแล้ว ฮึบ อ๋อ เจอแล้วครับ Killer Croc นะ ที่พวกเรากำลังตามหา ไปเลย ลุย โอ้โห หนูเต็มเลยนะฮะใน ท่อ
Wondering if maybe we should start going after the criminals who live in the good neighborhood.
ผมสงสัยนะ ถ้าพวกเรา เริ่มไล่ตามพวกอาชญากรตอนที่มันอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่านี้จะเป็นอะไรไหม
Robin, look, I know you're scared, but we have a job.
Robin ดู นี่ ฉันรู้ว่านายกำลังกลัวนะ แต่เรามีงานต้อง
Who said anything about being scared?
ทำ เฮ้ ใครบอกว่าฉันกลัวล่ะ
Huh?
โอ้โห
That doesn't freak you out?
แล้วไม่ทำให้คุณไขว้เขวเลย เหรอ
Bats and rats aren't so different.
ค้างคาวกับหนูมันไม่ต่างกันนี่
Actually, a
คุณไม่ใช่ค้างคาวจริงๆซะ หน่อย
You'll come to learn emotions are a weakness.
นายต้องเรียนรู้นะว่าอารมณ์เป็นจุดอ่อนในการ
Crime fighters can't afford to give in to them.
ต่อสู้กับอาชญากรรม เราจะใช้ความรู้สึกมาปะปนไม่
Look, just because I get scared doesn't mean I can't fight crime.
ได้ จริงอยู่ที่ผมกลัวแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะต่อสู้ไม่ได้ซะหน่อย แหม พูดไม่ทันขาดคำนะหนูวิ่งผ่าน ฮึบ เอาละ ตัวอะไรจ๊ะเอ๋เลย ตามหาข้าเหรอ โอ้โห กระโดดลงไปให้แบทแมนอุ้มเลยนะฮะ ไหนตอนแรกบอกไม่กลัวไง เจอหนูก็จะร้องไห้แล้วนะครับ ในที่สุดแล้วก็ใกล้แล้วนะฮะ
Uh, is it just me, or does Killer Croc seem a little bigger than
เออผมคนเดียวหรือ เปล่าที่รู้สึกว่า Killer Croc ตัวใหญ่กว่าก่อน หน้านี้อีก
Bigger they are, the harder they
ยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ยิ่งล้มดังเท่านั้น
Thanks! Yeah, that old cliche makes me feel so much
ขอบคุณคำพังเพยที่ทำให้ผม รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย พังก่อน เฮ้ยโอ้โห ออกมาแล้วฮะ Killer Croc
Gah, that loser and bird brain again?
ค้างคาวขี้แพ้กับไอ้สมองนกอีกแล้วเห รอ
You won't catch me!
แกจับฉันไม่ได้หรอก
We'll see about that, Killer Croc.
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน Killer Croc
It's time to face justice.
นี่คือเวลาเผชิญหน้ากับความยุติธรรม เย้เขาเขาพูดอะไรของเขาวะ
Ha! Good thing I have friends in low places.
เขาบอกว่าเขามีเพื่อนมาด้วยนะ ฮะ
Get 'em! Robin, we need something to take him out.
Robin เราต้องการบางสิ่ง
Let's look around.
ที่จะจับมันรีบหาให้เจอ
Something to catch a giant crocodile? Oh, crikey.
ของที่ใช้จับจระเข้ยักษ์กันเหรอ
Come here!
โอ้โหแหม
And
หมอนี่เจ้าฟันแท้ตัวจิ๋ว อุ๊ย นึกว่าให้โดดลงไปได้นะเมื่อกี้ ตีแน่ริ้วล้อเหรอเอาละสำหรับประวัติของ Killer Croc นะครับ เขาชื่อเวลอนโจนส์นะครับ เป็นนักมวยปล้ำที่เกิดมากลายพันธุ์มีรูปร่างเหมือนจระเข้ มีจุดเด่นคือมีพละกำลังที่แข็งแรงและสามารถกลั้นหายใจในน้ำได้นะครับ โอ้โห น้ำนี่กระจายจริงๆเรียกว่าอลังการนะฮะ Killer เขาแข็งแกร่งเกินที่จะเผชิญหน้า ดูไปรอบๆซิว่าจะสร้างอะไรได้บ้างนะฮะ แบทไมค์บอกเราว่าอย่างนี้ โอเค ต้องใช้แบทแมนนะฮะตรงนี้แต่ว่า นี่นะสวิตช์โผล่มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะฮะเวลา Killer Croc โผล่มาเนี่ยมันเนี่ยมันจะพาวัตถุสีเหลืองกับเขียวขึ้นมาด้วยนะฮะอาจจะเป็น key หลักในการใช้ในการผ่านด่าน โอ้ยมือกดไปโดน นี่นะนี่นะอือหือมาเป็นคลื่นสึนามิเลย มาภาคนี้นี่ดีนะที่ Killer Croc เนี่ยเริ่มมีริ้วล้อแล้วนะครับ ภาคที่แล้วนี่หัวเดียวกระเทียมลีบเลย เรียกว่ายิ่งอยู่นานตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งใหญ่โต ไอ้แน่โอ้ยมันเอาโซ่ฟาด จริงๆเราเข้าไปโจมตี Killer Croc ตรงๆไม่ได้นะครับ อย่างที่แบทไมค์บอกกับเรา นี่ รู้สึกเหมือนจะเป็นเครื่องที่ใช้ชุด hazard suit ยัดเข้าไปนะฮะ ยัดวัตถุเข้าไป โอเค เตรียมตัวดูดฝุ่น นี่จัดการริ้วล้อก่อนนี่แน่นี่แน่เกะกะนะ ไอ้พวกหัวเกียน โอ้โห หน้าจอสั่นสะเทือน มาครับ ดูดให้หมด อุ๊ย หลบก่อน มันจะเอาโซ่ฟาดแล้ว ไปแล้วฮะ ได้แล้ว อุ๊ย ขอโทษ แบทแมน ไม่เห็นจริงๆนะครับเมื่อกี้นี้ โอเค ปรากฏตัวมาก่อนแล้วกัน พอแกหายตัวไปมันมองไม่เห็นเลย นี่นะฮะยัดเข้าไป อุ๊ยดีนะโดนเกือบโดนขว้างใส่นะฮะ เครื่องนี้มันจะผลิตอะไรออกมาหนอ บุ ย
That should do it. We need to hit him when he
โอ้โหบ้วนออกมาได้ไงครับเนี่ย แบทแมน อิช เป็นตัวฮะพอมันเผยช่องโหว่เดี๋ยวเราจะยิง ฟึบ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วแกเสร็จพวกเราแล้ว Robin ยา เฮ้ยโอ้โหมันหลุดออกมาได้มันหลุดออกมาได้ครับแย่แล้ว Robin นายล้ำหน้าเกินไปแล้ว โอ้โหโดนแน่เอาละแบทแมน ป่าบูมแมลงทำชิ่ง โอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวนะฮะ โอ้โห Robin นี่รอดได้เพราะแบทแมนช่วยไว้จริงๆนะฮะช็อตนี้
Well, at least I wasn't scared.
เยี่ยมอย่างน้อยผม ก็ไม่กลัวนะ
No, you were proud of yourself, which is also an emotion.
ไม่ใช่นายกำลังอวดดีซึ่งมันเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง
I learned so much in this job.
ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยฮะสำหรับงานนี้ เอาละในที่สุด Killer Croc ก็หนีออกมา
I got the sewer maps.
ข้าได้แผนที่ท่อระบายน้ำมันแล้ว
That layman Slobbin were here,
พ่อนักเทศกับไอ้น้ำลายยืดอยู่ที่นี่และฉันจะไม่ไปทักทายมันหรอก
and I didn't get to say hello. I thought we were on a tight schedule, Joker.
เขาว่าพวกเรามีตารางงานแน่นเอียดนะ Joker เฮ้ยฉันเป็นคนพาพวกเราออกมาจากที่ลี้ภัยใน
Hey, I got us all out of Arkham Asylum.
อาร์แคมมานะแกจะว่าชายผู้ต้องการช่วงเวลาที่สนุกสนานหยุดและดมดอมดอกกุหลาบได้เหรอ
Blame a guy for wanting to enjoy the moment. Smell the roses.
โอ้โหแกเอาขยะมาแทนดอกกุหลาบนะ
Something down here stinks.
บางอย่างกำลังทำให้ที่นี่เหม็นหึง ฉันไม่เหม็นนะ
I think she was talking about the sewer grate.
ฉันคิดว่าเธอ กำลังพูดถึงท่อ ระบายน้ำนะไอ้งั่ง ไปละนี่คือเหล่าร้ายในภาคนี้เหรอครับเนี่ยโอ้โหในตอนแรกนี่ก็รวมตัวกันมาเยอะแยะเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะสำหรับ episode แรกของ Lego Batman สาม นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยออกมาแล้วเราก็ cast ให้ชมกันอย่างสดๆร้อนๆเลยทีเดียวโอ้โหนี่เป็นโปรเจกต์เร่งด่วนนะฮะยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับผมพบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ